เรามาฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษสักประโยคในหนึ่งวัน Topic two Things in the house Part six Lamp Lamp โคมไฟ Telephone Telephone โทรศัพท์
เติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง
ฉันวางโทรศัพท์ไว้ข้างโคมไฟ I put the telephone next to the lamp. I put the telephone next to the lamp. ฉันวางโทรศัพท์ไว้ข้างโคมไฟ เพิ่มเติมเสริมความรู้ โทรศัพท์มือถือเรียกว่า cell phone cell phone โทรศัพท์สาธารณะเรียกว่า public phone public phone ไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ